The Ghost Tale เรื่องผีผี ตอนแรกวันนี้ ขอเสนอ ชุดเรื่องผี จากคุณแจ้เวียงจันทน์ ในชุด บันทึกเรื่องเล่า จากแจ้เวียงจันทน์ ผมชื่อแอ้ ครอบครัวของผมเป็นคนจังหวัดหนองคาย ก่อนที่ผมจะมาอยู่ที่สปป.ลาว และได้ฉายาว่า แจ้เวียงจันทน์นั้น ชีวิตผม ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ระทึกหลายเหตุการณ์ เจอทั้งคนและผี เจอมาหมด และนี่คือ เรื่องเล่าของผม ตอนที่หนึ่ง ข้ามโขงมาเจอผี จำได้ว่าปีนั้นเป็นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก พ่อผมซึ่งท่านไปทำไม้ที่เวียงจันทน์ ได้เดินทางกลับมาที่กรุงเทพ พร้อมกับความล้มเหลวอีกครั้งของการทำไม้ ร่วมกับคนอื่นๆ ตอนนั้น เราย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพแถบชานเมือง ซึ่งก็คือจังหวัดสมุทรปราการ ผมกับพี่ชายทำโรงงานเล็กๆเกี่ยวกับ ซ่อมอุปกรณ์ตัดไม้ ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นโรงงานที่ทำเกี่ยวกับไม้และบุต่อเรือ ซึ่งลูกค้าเราส่วนมาก อยู่ทางแถบภาคตะวันออกและภาคตะวันตก ช่วงนั้นก็เฟื่องฟูพอสมควร พ่อของผม ท่านอยากให้ผมและพี่ชาย เดินทางไปที่นครหลวงเวียงจันทน์ ประเทศสปป.ลาว เพื่อไปดูและทำเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัดไม้ ซึ่งตอนนั้นทางลาวก็เฟื่องฟูอย่างมาก ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า ครอบครัวเรามีด้วยกันสี่คน มีพ่อ แม่ พี่ชายและตัวผมเอง เราก็ปรึกษากันว่า จะเอายังไง สรุปคือ ให้พี่ชายไปดูลู่ทางก่อนว่าเป็นยังไง พี่ชายผมชื่อว่าพี่เอก พี่เอกกับพ่อก็เดินทางไปที่จังหวัดหนองคาย และข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาว ข้ามสะพานแม่น้ำโขง ไปยังประเทศสปป.ลาว ที่นครหลวงเวียงจันทน์ หลังจากที่เราคุยกันได้เพียงสามวัน จากนี้ไป จะเป็นเรื่องเล่าที่พี่เอกเล่าให้ผมฟัง หลังจากผ่านการตรวจคนเข้าเมืองเรียบร้อยแล้ว พี่เอกกับพ่อก็ขึ้นรถตุ๊กๆจากด่านตรวจคนเข้าเมือง รถพาพี่เอกและพ่อเข้ามาในเมือง เขาเรียกกันว่ากำแพงนครเวียงจันทน์ เพื่อเข้าสู่ที่พัก ซึ่งทางพ่อได้ติดต่อไว้เรียบร้อยแล้ว รู้สึกจะอยู่ ใจกลางเมือง สมัยนั้นบ้านเมืองยังไม่เจริญ ขนาด กลางใจเมืองก็ยังไม่มีบ้านเรือนมากนัก รถโดยสาร จอดตรงหน้าตึกที่พัก ซึ่งเป็นโรงแรมเก่าๆสร้างมาประมาณ ห้าถึงหกสิบ ปีก่อน ตอนที่สร้างครั้งแรก ก็ไม่ได้สร้างเพื่อจะมาทำเป็นโรงแรม แต่หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงประเทศ ตึกนี้เลยถูกนำมาทำเป็นโรงแรมพักสำหรับพนักงานของรัฐ ที่อยู่ต่างจังหวัด ที่ต้องเดินทางเข้ามาเมืองหลวง เพื่อมาทำภารกิจ และธุระต่างๆ แต่การต่อมา ก็สามารถเปิดให้คนทั่วไป สามารถเข้าพักได้ พ่อกับพี่เอก มาถึงโรงแรมแห่งนี้ ตอนนั้นก็เวลาประมาณหกโมงเย็น รู้สึกช่วงนั้นจะมืดไว เพราะอยู่ในเดือนธันวาคม ถือว่าเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาว พี่เอกและพ่อนำสัมภาระขึ้นไปบนตึก เพื่อไปยังห้องที่จะเข้าพัก เปิดประตูเข้าไป พี่เอกก็ต้องตกใจ ห้องพักอะไรมีเตียงเรียงกันตั้งเจ็ดแปดเตียง พี่เอกเลยถามพ่อว่า พ่อ มาถูกห้องหรือเปล่าครับ พ่อมองหน้าพี่เอกและก็หัวเราะ และก็พูดว่า เออถูกแล้ว ก็ห้องนี้แหละ ส่วนมากคนที่จะมาพัก จะเป็นคนที่มาจากต่างจังหวัด และเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ส่วนมากจะมากันหลายคน เลยต้องจัดให้เป็นห้องแบบนี้ ซึ่งราคาห้องจะถูกมากๆรู้สึกจะคิดเป็นเตียงนะ คือราคาต่อเตียง ซึ่งถูกมากๆก็ไม่รู้ว่าพ่อผม เขารู้จักได้ยังไง พี่เอก็ไม่คิดอะไรมากก็เลือกได้สองเตียง แล้วก็เก็บสัมภาระเข้าตู้เสื้อผ้า ซึ่งติดกับเตียงนั่นเอง เสร็จแล้วพี่เอกับพ่อ ก็ลงไปหาอะไรกันกิน ซึ่งร้านก็อยู่แถวๆโรงแรมนั่นแหละ พ่อบอกว่า แกมีร้านประจำอยู่ร้านหนึ่ง ถ้ามาเวียงจันทน์ก็จะมาร้านนี้เสมอเสมอ เข้าไปถึงร้านก็จัดแจงสั่งอาหาร ซึ่งส่วนมาก พ่อจะเป็นคนสั่ง พี่เอก็นั่งทานไป ไม่ได้ว่าอะไร หลังจากอิ่มกันแล้ว จ่ายตังค์เสร็จ ก็เตรียมขึ้นที่พักเพื่อพักผ่อน เดินออกจากร้านอาหาร ไม่นานก็ถึงโรงแรมที่พัก ขึ้นบันไดไปชั้นสอง ก็ถึงห้องที่เราจะเข้าพัก เข้าห้องเสร็จ ก็จัดแจงเตรียมที่จะอาบน้ำเข้านอน โดยที่พ่อจะไปอาบก่อน พี่เอก็นอนเล่นอยู่บนเตียงอ่านหนังสือ ดูทีวี รออาบเป็นคนต่อไป โรงแรมแห่งนี้ห้องน้ำจะอยู่ด้านนอกของห้องนอน จะต้องออกจากห้องนอนแล้วก็เดินตามระเบียงตึกออกไป ผ่านไปสักพัก พ่อก็อาบน้ำเสร็จ พี่เอก็เตรียมตัวเป็นคนต่อไป พี่เอกเปิดประตูห้องนอน เดินออกจากห้อง และค่อยๆเดินไปตามระเบียงตึก สังเกตตามทางเดิน มีไฟเปิดไม่กี่ดวง ทางมืดก็มืดสลัวสลัว จะเป็นเพราะอากาศหนาว หรือเพราะบรรยากาศรอบตัวในขณะนั้น มันวังเวงหรือเปล่า พี่เอกเดินไปห้องน้ำด้วยความรู้สึกหวั่นหวาด ได้ยินเสียงประตูหน้าต่าง เปิดปิดตลอดทางที่เดิน ขณะที่กำลังจะถึงห้องน้ำ และขณะที่พี่เอก กำลังจะเปิดประตูเข้าไป พี่เอกก็ต้องสะดุ้ง ตกใจอย่างแรง หยุดชะงักไปครู่หนึ่ง เพราะอยู่ๆก็มีเสียงหนึ่งได้ยินมาจากข้างหลัง พูดขึ้นว่า ไอ้หนู เจ้ามาจากที่ใด พี่เอกค่อยๆหันกลับมาตามเสียงที่ได้ยิน และแล้ว เขาก็ต้องสะดุ้งอย่างสุดตัวอีกครั้งหนึ่ง เพราะภาพที่เห็น เป็นชายแก่ผมขาวตัวสูงใหญ่ ใส่ชุดขาวเหมือนพราหมณ์ มัดผมมวยไว้บนหัว กำลังยืนยิ้มอยู่ข้างหน้า พี่เอกตกใจสุดขีด ไม่รู้ว่าตอนนี้กำลังเจอกับอะไร จะเป็นคนหรือผี พี่เอกตั้งสติได้ เลยยกมือที่สั่นขึ้นไหว้ แล้วพูดด้วยเสียงสั่นว่า ผม มา จากหนองคายครับ มาพักที่นี่ กับพ่อ เอ่อ ก็ ไม่รู้ว่าจะมาเอ่อ รบรบกวนท่านหรือเปล่า ครับ สิ้นเสียงพี่เอก ชายชราท่านก็พูด ไม่ต้องกลัวเราหรอก เราเป็นผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้ เราอยู่ที่นี่มานานแล้ว เราเห็นไอ้หนูกับพ่อมาที่นี่ ก็เลยอยากมาทักทายสักหน่อย ก็ขอให้พักอยู่ด้วยความสบายใจนะ ถ้ามีอะไรอยากให้เราช่วย ก็ให้คิดถึงเรา แล้วสิ่งสำคัญ ที่ไอ้หนูกับพ่อมาที่เมืองแห่งนี้ อย่าลืม ไปไหว้ องค์เจ้าแม่ศรีเมืองนะ อย่าลืม จากนั้นตามที่พี่เอกเล่า ภาพของชายชราก็ค่อยๆหายไป หายไป เอ๊ะ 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 เสียงพ่อปลุกเรียกพี่เอก ทำให้พี่เอก สะดุ้งสุดตัว ลุกขึ้นจากเตียงนอน หลังจากที่พ่อเอามือมาเขย่าตัว ปลุกเรียกเพื่อให้ไปอาบน้ำ พี่เอกลุกขึ้นด้วยความงัวเงีย ตัวก็ยังสั่นๆคิดในใจว่า เรานี่หลับฝันไปเลยนี่ โอ้ นึกว่าเป็นเรื่องจริง